ลงไปเขตใหญ่เล่นกันไม่ได้เรื่องเลยว่าเฮ้ยอะไรวะ
เริ่มควอเตอร์ที่สี่
เออ เขตใหญ่เล่นไม่ดีเลย คนเชื่อมดีที่เล่นสนุกเชื่อมต้องอย่างนี้ไปไม่มีคนเชื่อต่อไปเขามีคนเชื่อมเหมือนอาหารได้กินอะไรอาหาร เขาไม่เป็นเนี่ยไม่ได้พูดอะไรใช่ป่ะแล้วเขาตามนั้นมีแต่ชงเหล้ากินเขาจะชงเหล้ากินหน่อยไม่ได้ ไอ้ชงมาขมปีที่ไหนชงไป10 ลูกหวานหวานชงไว้กูลูกนี้ไม่ได้เลยชงไปขมปีที่ไหนโอ้ไม่รู้ทำไงอะไรอย่าง ก็ตามนั้นนะฮะ เขาได้แค่นั้นเอาอะไร ถ้าเจอดีๆมีเชื่อมดีๆก็สบายหน่อย
ผมเหนื่อยแล้วง่วงที่หมายพี่โต ไม่รู้กี่ขีดแล้ว พี่โต
สวัสดีครับ
กูเรีย
ยิงมือป้อนแล้วพี่ไม่ต้องกลัวเลยขอยิงให้แม่นๆเถอะเมื่อวานพี่กรณ์ก็ยิงไม่ลงเลยนะแกเพิ่งหายเจ็บออกมา ไปบอกหาโอ้ถ้าแกยิงเมื่อวานยิงขาดไปนานแล้วพ่อได้แกยิงกี่เม็ดยิงไม่ลงก็ซ้ำให้ ไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้เหลี่ยมสูงไงมันไม่เข้า45
เดี๋ยวบูน ขึ้นขีดแล้ว
โอ้โห ไม่มีแรงเลย นี่มันทีมไทยนั้นบอกว่าปล่อยเนี่ยเขาไม่ทำอะไรก็แย่เนี่ย ทิปเดียวโดนไปแล้วบอกว่าปล่อย
เขาได้ใบต่างด้าวเข้าเมืองแล้วเขามีไปเจอ
ชงเลย
รัตพงศ์ยูไนเต็ด แขวนเข้าไปเชือก
ยอมรับยอมรับ
แกช้าแกช้าแกไม่ตั้งใจวันนี้เนี่ย แกช้าเฮียก็ไม่รู้
เหี้ยแล้วตึม
เอาผักนะ
ฟาวครับฟาวครับ
ก็เฮียเราประเทศเรายอมเขายอมเขาบ้านเรา
ไหน เขาอยู่ทุกสโมสรครับ เขาได้ไปเข้าเมืองแล้วไปผ่านเข้าประเทศแล้ว
เจแม่งทำแต้มได้สีขาวอย่างเดียว
ครับ
ปล่อยที่บอกว่าปล่อย
ถ้ามาแล้วอยู่ฝั่งนู้นก็เราเล่นสนามนู้นครับ
เฮ้ยจ่ายไม่ดีนี่หว่า จ่ายบอสไม่ดีนี่หว่าเงี้ย
ตัวสี่ได้เลยผมเล่นไป ตัวสี่ได้เลยเล่นไปครับ เจมู
ยิงนี้หมาย
เออเอาเว้ย จบไป
ฮัลโหล
เจ็บเจ็บเจ็บ
หนูยิงเองหมาก็ไม่เจ็บ
กูโดน
โดน
เฮ้ยใจนี่
พี่โตไปฝั่งนู้นนะพี่โตนะ
โอ้ยป่าต้องตีก็คือ
ปากยังดี
ยกเลย
มีบันทึกด้วย
โอ้โห คมจิตเลยว่ะ เจ็บไปคมจิตเลยนะไม่มีห่วงเลย
ไม่ได้บอลไปเลย
โอ้ย
หากินอย่างเดียวเลย
ไม่เลด้วยอ่ะไม่เลด้วย
ไอ้รักไปเล่นเขาด้วยเหรอรัก
ไม่ทันแล้วกินแต้มไม่
ไม่ใช่เป็นไทย
ไม่ทางปล่อยมัน
สอง
ทันแล้ว
มี
ใช่
การเขาเรียกความ
เออ รู้แล้วใกล้ใกล้
เยอะ
ใกล้ใกล้แรงไม่มีแล้วไป หล่อคนเลยเหรอ
น่ารักก่อน
โอ้แข็งแรงนะ โอ้โหเงี้ย75นี่แข็งแรงเนี่ย
โอ๊ตไหนดีไม่จ่ายโอ๊ต
โตพี่โตแปลไหน
อะไรนะ
แปลหน่อย ช่วยแปลหน่อย
เขาบอกว่ากินใครไม่เท่าไหร่
ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ไม่ใช่
เฮ้ยไปโคราชแต่
นะ
เดี๋ยวพาแอมไปกินข้าวโคราชไปด้วยกัน เอาปักธงชัยไป
ไปไหมพี่พรุ่งนี้ค่ะ
พี่ก็ไปพี่ก็ไปกับผมเนี่ย
ไปปักเหรอ
ไปเปล่า
เดี๋ยวจะไปอยู่
ไหนอะ
เดี๋ยวรอลูกพี่พี่ใหญ่ก่อน
อะไรนะ
รอพี่ใหญ่ก่อน
ใหญ่ไหนวะ ใครใหญ่มีใครใหญ่กว่าแต่
รอพี่ใหญ่ แต่
โอ้โห
จบการแข่งขัน S-Oil 56 ไหหลำ 45